This video sponsoredbyea สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SceneArom กับเขียนไขสร้างซิมค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแพ็คเสริมภาคแฟรี่อย่าง Enchanted by Nature กันนะคะ ซึ่งก็จะขอเริ่มที่โหมด Build Buy ก่อนเลย เพราะว่าเราถนัดสร้างที่สุดเนาะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะรีวิวแบบชมของไปสร้างบ้านไปจำแนกวัสดุงานสถาปัตย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะของเยอะมาก เอามาแบทีละชิ้นไม่ไหวจริงๆ คิดว่าสร้างไปชมของไปน่าจะ enjoy กว่า โอเค ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปเข้าโหมด Build หรือว่า Buy เนี่ย เราจะขอขึ้นโครงสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน เริ่มแรกเลยเราได้ใช้ terrain paint ในการยกพื้นที่ดินขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีความเป็นนงเป็นเนินสักหน่อย จะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัวบ้านก็เริ่มวางพื้นที่ระเบียงก่อน ใช้รูปทรงที่มีความโค้งมนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะทำบ้านที่มันมีรูปทรงเหมือนบ้านการ์ตูนอะไรแบบนี้ แบบบ้าน fairy น่ารักน่ารัก แต่ถามว่ามีแบบในหัวไหมก็คือไม่ ด้นสดจ้ะ อ่ะ พอได้พื้นที่ระเบียงตามที่ต้องการแล้วก็มาขึ้นตัวบ้านกันค่ะ คิดอะไรไม่ออกวางโถง foyer ก่อน แล้วก็ต่อด้วยตัวห้องรับแขกครัว ตามด้วยพื้นที่ด้านข้างทำเป็นห้องน้ำ ยื่นระเบียงออกมาหน่อย เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นหลังคามุกยื่นออกมาจากตัวบ้าน ส่วนอีกฝั่งโดยความตั้งใจอ่ะจะไม่ได้ทำเป็นผนังทึบ แต่ว่าใส่ไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ขยับเข้ามาตกแต่งผนังภายในนิดหนึ่ง กั้นผนังแบ่งโซนพื้นที่ใช้งานให้เขาสักหน่อย ทีนี้ขึ้นมาที่ชั้นสองของบ้าน บนนี้จะไม่มีอะไรมากเลยทุกคน คือตัวบ้านอ่ะมันหลังเล็กมากๆแล้วใช่ไหม เราก็เลยทำเป็นแค่ห้องนอนแค่นั้นเลย ทีนี้ในส่วนของหลังคา แน่นอนว่าถ้าจะให้บ้านมันน่ารักแบบบ้านการ์ตูน fairy แฟใจเนี่ย มันก็ต้องเป็นหลังคาแบบ curved roof อยู่แล้ว แต่เอาจริงเราก็แอบเถียงตัวเองอยู่ในใจอยู่เหมือนกันว่า มันอาจจะเป็น gambrel หรือเปล่า อาจจะเป็น Gambrel Roof ก็ได้เหมือนกัน แต่ Gambrel อะทุกคน ถ้าจะให้แบบที่เป็นโครงสร้างชัดเจนเลยนะ เขาจะมีหน้าตาที่เหมือนแบบนี้มากกว่า ซึ่งมันจะเป็นเหลี่ยมๆเลย เราก็เลยมีความลังเลนิดหน่อยว่ามันจะเป็นอะไรแน่ ส่วนโครงสร้างเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้หลังคา Gambrel เขามีโครงสร้างแบบไหนก็แบบนี้นะคะ ส่วนที่เห็นว่าเรากำลังสร้างอยู่นี่ก็เรียกว่าจั่วนั่นแหละ แต่ว่ามีความแอ่นนิดนึงเท่านั้นเอง เอาล่ะพอได้โครงสร้างบ้านแล้วก็มาดูของจากแพ็คนี้กัน เริ่มที่ material ของหลังคาก่อนเลย เขาจะมีมาให้สองแบบนะ อันแรกนี่เราจะเรียกเขาว่าหลังคาแป้นเกล็ดนะคุณผู้ชม เอกลักษณ์เฉพาะตัวก็จะเป็นแผ่นไม้ลักษณะคล้ายกระเบื้อง ที่ส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากไม้สัก อันนี้พูดถึงภูมิปัญญาของตัวประเทศเราเองนะคะ แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้ไม้อะไร อาจจะเป็นไม้สนหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ทราบจริงๆ ส่วนอีกอันก็จะเป็น material แบบ green roof แหละ เป็นพวกหญ้า พวกอ่าตะไคร่อะไรแบบนี้เนาะ เหมาะอย่างยิ่งกับการสร้างกระท่อมกลางป่าเขาลำเนาไพรที่มันดิบชื้นซะจนอ่าพวกเฟิร์นเอยตะไคร่น้ำเอยขึ้นหลังคาจนเขียวขจีแบบนี้ อ่ะพอได้สีหลังคาแล้วก็มาดูไอตัวที่มันแบบจุ่มอยู่บนหลังคากันบ้าง ไอตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า dormer นะคะ เป็นช่องแสงช่องระบายอากาศที่เจาะผ่านหลังคาเนาะ ความจริงมันมีการบอกเป็นรูปแบบชนิดด้วยนะ แต่ในคลิปนี้เราขอไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าเราเคยพูดไปแล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปอ่าการสร้างบ้าน Rustic House ก็จะรู้นะคะ เพราะว่าอันนั้นนะเราพูดด้วยเนาะว่า dormer เนี่ยมันมีแบบชนิดไหนบ้าง เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเรียกว่า dormer roof แบบหน้าจั่วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือปล่องไฟเป็นที่ระบายควันออกมาจากตัวเตาผิงเนาะ ซึ่งก็ดูน่ารักมากเลย ดูมีความเป็นบ้านแม่มดใดๆ แล้วอันนี้นางมาพร้อมกับการอัปเดตใหม่ของ base game จ้ะ นั่นก็คือการติดต้นไม้บนหลังคาได้ ซึ่งเลิศมาก เราไม่จำเป็นที่จะต้องกด Control เก้า เพื่อที่จะยกพุ่มไม้ขึ้นมาบนหลังคากันแล้ว แต่เอาจริงมันก็แอบติดยากอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม มันจะต้องแบบเออเนี่ยหาองศานะ <laughs> มันแบบไม่ใช่ว่าวางปุ๊บติดได้ปั๊บ มันแบบว่าก็เออหาองศายากอยู่เหมือนกัน แต่ของที่ให้มาใน Enchanted เนี่ยสวยดีนะคะ ให้อภัยได้สีแบบแจ่มมาก เป็นแบบไม้ดอกที่สีแบบจัดจ้านได้ใจจริงๆ จบเรื่องการตกแต่งวัสดุมุงหลังคาแล้ว ก็มาดูเรื่องของชายคากันบ้าง อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าไม้ปิดเชิงชายนะคุณผู้ชม มีมาให้สองอย่างด้วยกัน เป็นแบบไม้กับอีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นแบบหญ้าหรือเปล่าใช่ไหม ต้องใช่สิ เพราะว่าเขาทำออกมาให้มันคู่กันกับตัววัสดุมุงหลังคา แล้วสีแจ่มมากเลยนะ แต่ว่าเราขอไม่ใช้ที่มันคู่กันแล้วกัน หลังคาเป็นหญ้าคลุม แต่ว่าตัวเชิงชายเราขอใช้เป็นวัสดุแบบไม้แล้วกัน อ่ะ เถิบลงมากันค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่า บัวเชิงผนัง ถ้าติดข้างบนแบบนี้เรียกว่าบัวฝ้า แต่ถ้าติดกับพื้นจะเรียกว่าบัวพื้นนะคะ อันนี้ของตัวเกมเขามีมาให้สองอย่างด้วยกันนะ เป็นแบบเรียบๆกับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นแบบอ่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็ไอ้บัวผนังบัวเพดานอะไรเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งที่สามารถเรียกได้เหมือนกันก็คือคิ้วบัว ใช่แล้วน้องมีหลายชื่อ จะคิ้วบัว บัวเชิงผนังหรือว่าบัวฝ้าก็สามารถเรียกได้หมดเลย เอาล่ะทีนี้ก็ขยับมาดูในส่วนของสีผนังกันบ้างดีกว่า อันนี้เขาจะมีมาให้ทั้งหมด หก รูปแบบด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นวอลเปเปอร์แบบความการ์ตูนป่าไม้ใดๆ เอาจริงชวนให้นึกถึงพวกงานจิตรกรรมฝาผนัง พวกเรเนซองส์บาโรกหรือว่าโรโคโคอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เป็นงานศิลปะจิตรกรรมฝาผนังของพวกชาวยุโรปเขาเนาะ ส่วนอันที่สองนี่ก็จะเป็นงานไม้นะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่อ่าจะว่ายังไงดี เขาเรียกว่าอะไรอะ ตาไม้เหรอ หรือว่าเสี้ยนไม้ <laughs> นั่นแหละ ติดเต็มไปหมดนะคะ ส่วนสีที่สามนี่ก็จะให้ feel แบบบ้านดิน ถ้าเป็นสีออกน้ำตาลออกเหลืองๆหน่อยก็จะดูเหมือนดินเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกสีเทาสีโทนแบบว่าหม่นๆหน่อยก็จะให้ feel เหมือนปูนเปลือยที่มีตะไคร่ขึ้นจ้ะ ส่วนอันถัดมาแน่นอนว่าเป็นผนังหินอยู่แล้วชัดเจนขนาดนี้ แต่ว่าชอบความ texture ของเขาจังเลย เขามีความไล่สีนะคะ โดยเฉพาะสีชมพูอันเมื่อกี้ น่ารักมาก สีแบบละมุนตุ้นมากเธอ อ่ะ อันนี้ก็เป็นผนังงานไม้เหมือนกัน เป็น texture การตีไม้แบบแป้นเกล็ดให้ feel แบบหลังคา <laughs> ถ้าเป็นประเทศไทยอาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ แต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาสร้างบ้านโดยการใช้ผนังแบบนี้กันจริงๆหรอ ขยันมากเลยนะ พี่ไทยเราไม่สู้นะคะ แค่ตีผนังทับเกล็ดแนวนอนก็ <laughs> ท้อแล้ว อันนี้ตีแบบแป้นเกล็ด โอ้โห กว่าจะได้แต่ละแผ่น ขยันเกินคุณพี่ อันนี้อันสุดท้ายเป็นผนังแบบกระจกที่มีลายให้ด้วย เออ เลิศปะล่ะ สวยนะว่าไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เบสเกมเนี่ยได้ผลพลอยได้ไปด้วย เพราะว่าตอนนี้เบสเกมก็มีผนังแบบกระจกแล้วเหมือนกัน เก๋กูดมาก มาจ้ะ ขยับลงมาที่วัสดุปูพื้นกันต่อ อันนี้เขาจะมีมาให้สามรูปแบบด้วยกัน อันแรกเป็นงานไม้ใช่ไหม เราเห็นเขาทำรูปแบบเหมือนน่าจะเป็นงานหิน แต่ดู texture แล้วน่าจะเป็นงานไม้มากกว่า ส่วนอันที่สองเนี่ยไม่ต้องเดาหรอกงานหินแน่ๆ ลายมาซะขนาดนี้นะคะ แต่ความจริงทำสวยนะ สีเนี่ยเข้ากันกับตัวที่เป็นผนังหินพอดีเลย อันสุดท้ายนี่ก็เหมือนกัน เป็นพื้นที่ทำขึ้นมารับกันกับตัวหลังคา ความพื้นแบบหญ้าขึ้นตะไคร่ขึ้น เหมาะกับการฝึกทักษะการเดินดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเดินไปเนี่ยเสี่ยงที่จะลื่นล้มได้ หัวทิ่มแน่ๆ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ บนพื้นที่มีขี้ตะไคร่แบบนี้ ว่าแล้วก็มาดูในส่วนของบันไดกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดที่มีมาให้หนึ่งชนิดถ้วนนะคะ เป็นบันไดหินที่มีขี้ตะไคร่เหมือนกัน ให้ feel แบบว่าเออเราเนี่ยอยู่บ้านชายเขาที่หมอกลงฝนลงตลอดปีจ้ะ ความดิบชื้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นราวระเบียงกันตก มีมาให้สองชนิดด้วยกัน เป็นระเบียงไม้แบบกงซี่ปกติ กับอีกอันเนี่ยจะเป็นแบบเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ดัดโค้งขึ้นรูปให้กลายเป็นราวระเบียงขึ้นมาทุกคน ต่อมาอันนี้เป็นประตูรั้วบ้านที่มีความกิ๊บเก๋ไม่แพ้กัน แต่เราอ่ะชอบอันนี้มากเลย น้องมีความแบบเจ้าหญิงเจ้าใจ ให้ feel เหมือนสาวงามที่ถูกเนรเทศมาอยู่บ้านชายป่าอะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้ราวกันตก หน้าตาก็จะเหมือนราวระเบียงนั่นแหละ มีสองชนิดเหมือนกันนะคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบของเสาเนาะ มีมาให้สองอย่าง อันแรกเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเสากลึงนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นรูปไม้จากการกลึงขึ้นมา ให้มันมีลวดลายแล้วก็ส่วนเว้าส่วนโค้ง ก็เลยเรียกว่าเสากลึงเนาะ ส่วนเสาอีกอันเนี่ยก็ตามสภาพเลย เรียกว่าอะไรดีอะ เสาตามธรรมชาติไหม เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นไม้ให้ feel แบบอ่าเหมือนเถาวัลย์อีกแล้วนะคะ ก็นั่นแหละเป็นไม้ที่หาได้ตามธรรมชาติ ส่วนอันนี้เราจะเรียกเขาว่าม่านฉลุค่ะ เราอะไม่รู้ว่าในงานสากลเนี่ยมีหรือเปล่า คือเราอะเรียนจบสถาปัตยกรรมไทยนะคะ ในงานไทยเนี่ยจะเรียกว่าม่านฉลุที่ใช้สำหรับในเรือนไทยอะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าข้ามไปพวกงานศาสนสถานอย่างอุโบสถหรือว่าวิหารเนี่ย สิ่งนี้จะถูกเปลี่ยนไปเรียกว่าสาหร่ายรวงผึ้งค่ะ อันต่อมาสิ่งนี้เราจะเรียกเขาว่าค้ำยัน หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าไม้แขนนาง ส่วนถ้าในงานศาสนสถานพวกอุโบสถเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าคันทวยนะคุณผู้ชม ส่วนอันถัดมา อันนี้จะเป็นกระถางแขวนต้นไม้ริมหน้าต่างนะคะ มีทั้งแบบที่เป็นเอ่อบ้านตุ๊กตากิ๊บเก๋อันนี้ แล้วก็มีแบบที่เป็นกระเช้าแขวนแบบนี้เลยเนาะ น่ารักมาก น่าเอาไปใช้ตอนสร้างปราสาทแบบว่าหอคอยอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราลงมาในส่วนของพื้นกันอีกครั้งก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีไอ้ตัวนี้ให้เราเป็น texture ของฐานบ้านนะคะ ที่เป็นตัวแพลตฟอร์มเนาะ โดยที่ texture ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นงานหินแบบเดียวกันกับที่มีในพื้นบ้านแล้วก็สีของผนังเลย ก็คือมาแบบครบเซตประหนึ่งว่าอยากจะให้เรานั้นได้สร้างบ้านหินสักครั้งยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบของประตูนะคุณผู้ชม อันนี้คือมีมาให้เยอะมาก กี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สิบสองอัน โอ้ my god ก็มีไล่เรียงมาเลยนะคะ ตั้งแต่ประตูแบบบานเปิดเดี่ยว แล้วก็มาประตูแบบที่เป็นกระจกจ้ะ ประตูบานเปิดคู่เนาะ อันนี้มีมาให้สองอัน ดีไซน์เลิศมาก มีแบบที่เป็นปีกผีเสื้อด้วย ชูโรงความแฟนตาซีขึ้นไปอีก ส่วนอันนี้ก็ให้ feel เหมือนบ้านกระท่อมที่เป็นแบบ อ่า คล้ายๆกับบ้านที่เป็นถ้ำอ่ะ เออ เก๋ดี และที่สำคัญก็คือมีซุ้มประตูที่ไม่มีกระจกกั้นด้วยนะ เพราะว่าเป็นซุ้มที่สามารถเดินผ่านได้เลยเนาะ แล้วก็ให้มาเยอะมากจุกๆไปเลยสี่อันจ้ะ อยากได้ขนาดเล็กหรือใหญ่ก็เลือกเอา ส่วนของตัวเราเนี่ยประตูบ้านขอเลือกใช้เป็นน้องผีเสื้ออันนี้แล้วกันนะคะ สวยดี ส่วนตัวหน้าต่างนี้ก็ให้มาเยอะจุกไม่แพ้กันเลย มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งที่เป็นรูปทรงอิสระแบบ freeform แล้วก็รูปทรงที่ทำออกมาเพื่อ match กันกับประตูนะคุณผู้ชม อันนี้คือเลิศ เวลาเอามาใส่กับตัวบ้านจะได้ดูกลมกลืนเข้ากันทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางไปเลยจ้ะ ให้มาคุ้มเวอร์ แล้วเขาทำมาเป็นเซตเลยนะ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าถ้าคนที่สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเนี่ย เลือกประตูมาสักรูปแบบหนึ่งอะ แล้วก็ใส่หน้าต่างตามรูปแบบของประตูได้เลย เพราะว่ามีเหมือนกัน เป็นเซตแบบเป๊ะๆ ทั้งสีทั้งรูปแบบ ไม่ต้องกังวลเลยว่า อุ๊ย ฉันเลือกประตูแล้ว แล้วฉันจะใส่หน้าต่างอะไรดี ก็คือใส่หน้าต่างที่หน้าตาเหมือนประตูไปเลยจ้ะ ส่วนถ้าใครที่คิดว่า อุ๊ย มันจะน่าเบื่อหรือเปล่า ประตูเป็นแบบนี้แล้วหน้าต่างก็จะต้องใส่เหมือนกันอีกหรอ ก็ใส่ที่มันแตกต่างกันได้เหมือนกัน เพราะว่าเขา match สีมาให้อย่างดีนะคะ ต่อให้รูปแบบไม่เหมือนกันสีก็ match กันอยู่ดี แต่งง่ายมากแพ็คนี้ ใส่อะไรไปก็เข้ากันหมด อ่ะ โอเค ในส่วนของโหมด build เนี่ย ไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับงาน structure เนี่ยหมดแล้วแหละ เหลือแต่ที่เป็นงาน landscape นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่มีมาให้เนาะ <laughs> ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามีบ่อบัวเล็กๆอันนี้ให้หนึ่งอันถ้วนค่ะ คาดว่าถ้าอยากใช้ต้นไม้ของแพ็คนี้เนี่ย น่าจะต้องไปขุดใน debug เพราะงั้นตอนจัดสวนเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน debug กันนะคะ เข้าไปดูหน่อยว่าเขามีอะไรให้เราเอามาแต่งบ้านได้บ้าง อันแรกเลยก็คือมีถังไม้ feel แบบเก็บไวน์บ่มไวน์แล้วก็มีต้นไม้ที่เหมือนกันกับแพ็คของ Forest เลย เราไม่รู้ว่าเขาซ้ำกับแพ็คอื่นไหมนะ แต่ว่าส่วนตัวที่เรามีอะต้นไม้เขาเหมือนกันกับของ Forest นะคุณผู้ชม แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเหมือนกับ Snowy Escape ด้วยนิดนึง น่าจะใช่นะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าก้อนหินเนี่ยไม่แน่ใจว่าแพ็คอื่นมีไหม แต่เราอะเพิ่งเห็นจากแพ็คนี้แหละ ซึ่งสวยดีนะ เราชอบมากเลยก้อนหิน ให้ feel แบบเออธรรมชาติธรรมใจน้ำตรงน้ำตกอะไรแบบนั้น แล้วก็มีนี่ด้วยอะที่เรามาตั้งรูปปั้นหินอะมันคือบ่อน้ำนะคะ เหมือนไอเหมือนไอเนี่ยบ่อผีจูออนะทุกคนนั่นแหละ ตอนเด็กๆโคตรน่ากลัวเลยผีบ้าอะไรคะขึ้นมาจากบ่อน้ำ <laughs> เอาละ ช่างผีจะออนมันไปก่อนนะคะ มาตกแต่งสวนกันต่อดีกว่า นี่เราก็ค่อยๆใส่ต้นไม้ไปตามที่เราชอบนะ แต่ว่าอีฝั่งนู้นน่ะเราใส่ต้นไม้เยอะแล้ว ฝั่งนี้เราก็เลยจัดให้เขาเป็นพื้นที่กิจกรรมมากกว่า เอาไว้ปลูกผักทำงานช่างอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็นี่ด้วยวางบ้านแฟรี่ให้กับเขาด้วยนะคะ เป็นบ้านหลังจิ๋วที่มีมาให้สองรูปแบบด้วยกัน ก็คือเป็นท่อนไม้แบบที่เราวางไว้ในคลิปนั่นเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งอยากจะเป็นแบบบ้าน feel feel คล้ายศาลพระภูมิบ้านเราอยู่เหมือนกัน ในคลิปนี้เราอาจจะพาดูได้ไม่หมดครบทุกไอเทมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปถัดๆไป เพราะว่าไอแพ็คนี้เนี่ยยังจะอยู่กับเราอีกนานนะคะ ยังต้องใช้ในการสร้างอะไรอีกหลากหลายมากมายไปหมด ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนออกความเห็นด้วยว่าควรจะเอาเขาไปสร้างอะไรต่อกันดี เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะได้แพ็คนี้ไปครอบครองนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกติกาหลังจากที่รีวิวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้มาดูการสร้างบ้านของเรากันต่อดีกว่า ก็ฝั่งนี้ฝั่งสุดท้ายแล้ว เราอะไม่อยากประโคมต้นไม้ใส่เข้าไปเยอะ ฝั่งนี้เราก็เลยนี่ทำเป็นที่ตากปลาจ้ะ เขามีนี่ให้ด้วย มีชานไม้แล้วก็ราวตากปลานะคะ เราก็เลยเอามาใส่เป็น feel feel แบบเออไปจับปลามาแล้วก็มาตากแห้งไว้หลังบ้านอะไรอย่างนั้น แล้วก็ใส่พุ่มมงพุ่มไม้อะไรเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อย จากนั้นก็ขยับมาที่ตัวบ้านกันต่อจ้ะ อันนี้เราก็จะใส่ต้นไม้เพิ่มเข้าไป เขามีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เรียวรดไว้ให้เราตกแต่งบ้านด้วยนะ แล้วที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือไฟ ไฟรูปดอกไม้อันนี้คุณผู้ชมมันน่ารักมาก แล้วเขาให้มาแบบ combo set ให้เราสามารถเอาไปวางแล้วก็ต่อเขาขึ้นมาเป็นซุ้มได้เลยอ่ะ มีแบบที่เป็นเสาตั้งพื้นด้วย โคตรจะดีอันเนี้ย น้องเห็ดที่ติดผนังอันนี้ก็ดี แต่เรางงนิดนึงเพราะว่าเขาอยู่ในโหมดของ shelf ที่วางของนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถเอาอะไรมาวางบนน้องเห็ดอันนี้ได้เลย เราก็เลยงงว่าแล้วทำไมน้องเขาถึงไปอยู่ในโหมดนั้น ทำไมน้องเขาไม่อยู่ในโหมดการตกแต่งแบบติดผนัง <laughs> ความสงสัยที่ไม่รู้ว่า <laughs> ควรสงสัยหรือเปล่า ว่ามันวางของไม่ได้อะ ทำไมไม่ไปอยู่ในโหมดของการตกแต่ง ก็เลยสงสัยว่า เขาเอาไปอยู่ผิดโหมดหรือเปล่าวะ อ๋อใช่ทุกคนอันนี้คือดี เป็นกระถางต้นไม้ที่สามารถเลือกต้นไม้มาเสียบกระถางได้เองนะคะ เราอะชอบมากเลยเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งต้นไม้แล้วก็ตัวกระถางเอง ถือเป็นไอเทมที่ทำให้เราได้มีตัวเลือกมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเออเลือกอันนี้มาเราก็ต้องมานั่งลุ้นว่ากระถางกับต้นไม้สีมันจะเข้ากันหรือเปล่า อันนี้ก็คือเลือกได้เองเลย อยากกระถางสีนี้ต้นไม้สีนี้ก็เลือกเอา แล้วก็อันนี้ทุกคนเก๋ดีเหมือนกัน เป็นซุ้มไม้เลื้อยที่แบบร่มรื่นมาก เหมาะกับการเอาไปทำเป็นศาลานั่งเล่น ส่วนอันนี้เป็นโต๊ะปรุงยาค่ะ โต๊ะปรุงยาสมุนไพรเนาะ เท่าที่อ่านคำอธิบายที่เขาให้มาอะนะ น่าจะเป็นโต๊ะปรุงยา แล้วที่ข้างๆกันที่เราหยิบมาวางนั่นก็เป็นโต๊ะวางของ inspiration น่าจะมาจากต้นไม้ น่ารักมากเลย ของจากแพ็คเนี้ยน่ารักทุกชิ้นนะคะ อ่ะ เพิ่มกระถางต้นไม้ให้เขาด้วย เป็นโต๊ะปรุงยาสมุนไพรก็ต้องมีสมุนไพรสิ ถึงจะถูกใช่ไหมล่ะ ต่อมานี้เราจะทำเป็นมุมนั่งเล่น เขามีซุ้มอันนี้ให้ด้วยอ่ะ โดยปกติเนี่ยคาดว่าน่าจะเอาไว้เป็นซุ้มที่ครอบเตียงนอนเด็กน้อย แต่เราเอามา ดี ไอ วาย ในการครอบเก้าอี้นั่งเล่นแทน เพราะว่ามันน่ารักดี ส่วนข้างๆก็จัดวางเป็นโต๊ะ แล้วก็มีนมตัวน้อยๆ วางอยู่ที่ข้างเก้าอี้ เพิ่มความน่ารักกรุบกริบเข้าไป เสริมด้วยการวางเทียนอีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่แพรดอกไม้อันนี้เข้าไปเป็นฉากหลัง เพื่อความสวยงามขั้นสุด ส่วนใต้ซุ้มไม้เลื้อยเราก็จะวางเป็นโต๊ะทานข้าวลงไป อันนี้ก็คือน่ารักเหมือนกัน น่าจะได้ inspiration มาจากฟอร์มใบไม้ ไม่ก็กาบหอยนะคะ เพราะว่าน้องหน้าตาคล้ายกาบหอยมากเลย โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปแต่งภายในกันเนี่ย เราขอแวะมาวางอ่างอาบน้ำ outdoor ให้กับพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ต่อออกมาจากห้องน้ำเนาะ เอาไว้เป็นพื้นที่พักผ่อนนั่งแช่อ่างกินลมชมวิวในวันสบายๆ ขยับเข้ามาข้างใน โซนแรกที่จะทำก็เป็น foyer ก่อนเลย อันนี้เนี่ยเรากั้นผนังพรางสายตานิดนึง เพราะว่าไม่อยากให้คนที่มาบ้านเราอ่ะ สามารถมองทะลุทะลวงเข้าไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเราได้หมดนะคะ เราก็เลยกั้นพื้นที่ขึ้นมาสักนิดนึง จากนั้นก็เอาน้องกระจกเห็ดอันน่ารักน่ารักอันนี้มาวางลงไปเลยค่ะ ตามด้วยจัดโต๊ะคอนโซลเอาไว้ตั้งของตกแต่งต้อนรับแขกที่มาเยือนบ้านเรานะคะ เอาน้องเถาวัลย์มาใส่เข้าไปเลยค่ะ สิ่งนี้นี่มีประโยชน์อย่างยิ่งกับบ้านชายป่าชายเขา ใส่ปุ๊บดูเป็นบ้านชายป่าปั๊บ แต่มันก็ยังดูแฟนตาซีอยู่ดีปะ ในชีวิตจริงอะใครจะปล่อยให้เถาวัลย์ขึ้นบ้านขนาดนี้เอ่ย <laughs> แต่มันน่ารักไง ใช่ไหมล่ะ อ่ะ มุมนู้นวางกระจกกับชั้นวางรองเท้าไปแล้ว มุมนี้ก็วางเป็นตัว coat rack กับราวแขวนผ้าเข้าไป เอาไว้วางผ้าผ่อน เสื้อผงเสื้อผ้าที่ใส่ออกจากบ้านบ่อยๆ อ่ะ ติดไฟน้องเห็ดเข้าไปด้วยจ้ะ อ่า แล้วก็การสร้างของเราวันนี้เนี่ย เราจะไม่มีการใช้ mod tool นะคุณผู้ชม เพราะตอนนี้น้องพังอยู่ แล้วก็จะใช้แค่แพ็ค Enchanted by Nature กับ Base Game เท่านั้นด้วยนะ นี่เลยทุกคนอันนี้เนี่ยความจริงมันคือซุ้มแต่งงานนะ แต่ว่าเราเอาเขามาใส่ประกอบกับซุ้มทางเดิน เพราะว่ามันสวยดี พอประดับด้วยไฟน้องดอกไม้แล้วก็ยิ่งสวย ถือว่าเป็นการ ดี ไอ วาย ที่เข้าท่าอยู่ ต่อมานี้เตาผิง มีมาให้สองแบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบเล็กอันนี้ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นแบบหิน ความสูงก็คือเทียบเท่ากับผนังบ้านเลย อันนี้เราใส่ทีวีให้เขาด้วยนะ ถึงบ้านแบบนี้จะดูไม่เข้ากันกับการมีทีวีก็เถอะ แต่น้องซิมยังต้องการค่าความสนุกไง เราก็เลยต้องใส่ให้เขาด้วย ต่อมาโซฟา ยายน้องคนนี้เป็นโซฟา type chaise longue นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ในราชสำนักฝรั่งเศสนะคุณผู้ชม ส่วนยาย armchair นี่เราจัดเขาว่าเป็น type barrel ค่ะ ลักษณะเฉพาะก็คือเขามีพนักพิงโค้งรอบตัวคล้ายกับถังไม้ หรือว่าครึ่งวงกลมนะคะ ลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า barrel armchair เนาะ แล้วก็นี่ กรอบรูป อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาให้มาเยอะมากเลยนะ แล้วกรอบรูปก็คือน่ารักมาก มีความวินเทจหน่อยๆ เหมาะกับบ้านแบบ cottage คอสใจ cozy อะไรแบบนั้น โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะขอตีผนังกลับมาก่อน เพราะว่าเราจะติดน้องเถาวัลย์เข้าไป เพิ่มบรรยากาศแบบกระท่อมป่าชายเขา ดูๆแล้วเหมือนงูจะขึ้นบ้านอะไรแบบนั้นเลย ส่วนข้างในนี่เราก็จะทำเป็นโซนครัวนะคุณผู้ชม เริ่มจากเอาตู้หนังสือมาใส่ก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็เรียงฟังก์ชันการใช้งานจากตู้เย็นไปซิงค์แล้วก็เป็นเตาเนาะ เสร็จแล้วก็เก็บงานด้วย upper cabinet เรียงไปตลอดความยาวของผนังเลยนะ แค่นี้ก็จะได้โซนครัวแล้ว ถัดออกมา ตรงนี้เราจะเพิ่มเคาน์เตอร์บาร์เข้าไป ให้น้องเป็นตัวคั่นโซนครัวออกจากห้องนั่งเล่น ติดของตกแต่งเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็นี่เลย น้องโคมไฟน่ารักอันนี้ น้องเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ วอลนัทหรอ หรือว่าลูกโอ๊ก อ่า ใช่สิ ลูกโอ๊กเนาะ หน้าตาแบบเนี้ย เอาล่ะ ตอนนี้โซนครัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะขยับเข้ามาที่โซนห้องน้ำกันบ้าง พื้นที่ hallway ตรงนี้นะคะ เราจะจัดโต๊ะคอนโซลเอาไว้วางของนิดหน่อย เหมือนเป็น อ่า <laughs> เรียกว่าอะไรดีอะ แท่นบูชาอะไรสักอย่างแล้วกัน ที่มีน้องโนมอยู่ด้วย ทั้งสองฝั่งเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยเราย่อขนาดโต๊ะเขาลงไปนะคุณผู้ชม น้องโนมก็เลยจะต้องลอยขึ้นมาจากตัวโต๊ะ เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการวางน้องโนมเข้าไปจนกว่าตัวโต๊ะเนี่ยจะไม่ให้เรา snap ของเอง แล้วค่อยๆวางน้องโนมขึ้นไปตามความสูงของโต๊ะที่เราตั้งไว้ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้มอดทูพัง ก็เลยไม่มีตัวช่วย ก็เลยต้องทำแบบตามมีตามเกิดไปก่อน ถ้ามีมอดทูก็จะใช้มอดทูยกความสูงน้องขึ้นมาแล้ว มาจ้ะ มูฟเข้ามาในส่วนของห้องน้ำกัน อันนี้เรากั้นโซนเปียกกับโซนแห้งออกจากกันอย่างชัดเจนเลยนะ เอาจริงเราชอบการออกแบบสุขภัณฑ์ของแพ็คนี้มากเลยอะ ดูเข้าถึงธรรมชาติดี ไม่ว่าจะเป็นตัวฝักบัวอาบน้ำเอง อ่างล้างหน้า กระจกเงา หรือแม้กระทั่งตัวชักโครก โอ้โห ใครจะไปคิดไปฝันว่าเราจะได้นั่งถ่ายใน อ่า <laughs> ตอไม้แบบนี้นะคุณผู้ชม เก๋กูดไหมล่ะ แล้วก็อันนี้นะ มีแผ่นกระเบื้องให้ด้วย อยู่ในโหมดของรูปภาพนะคะ แต่ว่า texture ของเขาเนี่ย เป็นแบบกระเบื้องลายผีเสื้อนะทุกคน แล้วนี่พรมรูปร่างแบบใบไม้ อันนี้ก็เก๋เหมือนกัน มีให้หลายรูปแบบด้วยนะ แล้วก็หลายสีด้วย รู้สึกว่ามาแต่งบ้านแล้วมันมือมากเลย โอเค ขึ้นมาข้างบนกันค่ะ อันนี้ตรงระเบียงเราจะใส่เป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้ให้เขาเนี่ยออกมาวาดภาพชมวิวทิวทัศน์ที่หลังบ้าน ส่วนภายในพื้นที่เล็กๆตรงนี้ เราจะวางเป็นเตียงนอนของลูกนะคุณผู้ชม เอาจริงแพ็คเนี้ยเราคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับเด็กอยู่เหมือนกันนะ เพราะเตียงที่ให้มาคุณผู้ชม เขามีให้กับเด็กในทุกช่วงวัยเลย ยกเว้นเตียงนอนที่เป็นของคนโตที่เป็นเตียงเดี่ยว มีแต่เตียงนอนของผู้ใหญ่ที่เป็นเตียงคู่ แล้วอีกอย่างนะของเล่นเด็กก็มีเยอะด้วย คิดว่าแพ็คเนี้ยให้ความสำคัญกับเด็กอยู่มากจริงๆนะ แต่เราไม่รู้ว่า gameplay เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้เล่น แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่า ไม่ค่อยถนัดเลยอะทุกคน อืม อันนี้ก็จัดเป็นซุ้มทางเดินเหมือนกันกับของข้างล่างเลยนะ ส่วนมุมห้องนี่ด้วยความที่เป็นคนชอบอะไรรกๆ ก็เลยสรรหา เอาชั้นวางของเข้ามุมมาจัดวางเข้าไป พร้อมกับประโคมกระถางต้นไม้ใส่เข้าไปด้วย ถัดเข้ามาในพื้นที่ของห้องนอนใหญ่ เริ่มจากพื้นที่ของเตียงก่อนเลย อันนี้เราบิวตู้ขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม เพราะอยากให้หัวเตียงมันมีฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ลูกเล่นสักหน่อย เพื่อดึงให้เขาดูโดดเด่นขึ้น ส่วนนี้เราก็จะวางเป็นตัวตู้เสื้อผ้าเข้าไปก่อน แล้วก็หาของตกแต่งมาวางลงไป ติดน้องเห็ดเข้าไปที่ผนังด้วย เพิ่มความแฟนตาซีแฟนใจให้กับบ้าน ตามด้วยเตียงนอนของยายเด็กลูกขาโอโอของเรา ใส่เข้าไป แขวนกรอบรูปวินเทจเข้าไปด้วย อย่าให้ผนังมันว่าง ติดให้เต็ม ใช้พื้นที่ให้คุ้ม เพราะว่าของเยอะมาก นี่ยังไม่หมดเลยนะ แต่ว่าของชิ้นอื่นๆเนี่ย น่าจะต้องมาเจอกันในคลิปถัดๆไป ถึงจะเห็นหมดทุกชิ้นนะคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปเท่าที่เราจะทำได้ ถือว่าเป็นบ้านที่เรียกได้ว่าประโคมของสุดๆไปเลย ใส่แบบยัดเยียดไม่ไหวแล้ว นู่นนะ ฝั่งนู้นมีตู้เสื้อผ้า ส่วนฝั่งนี้มีราวแขวนผ้ากับหีบเก็บผ้าอีกค่ะ ตามมาด้วยชั้นหนังสือแบบต้นไม้ อันนี้เก๋เราชอบ ความจริงเขามีเป็นเซตแบบต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าเราติดได้แค่ฝั่งเดียว พื้นที่ห้องหมดและทำได้มากสุดแค่นี้แหละ เอาไว้เราค่อยมาจัดหนักจัดเต็มกันในคลิปสร้างหมู่บ้านแฟรี่แล้วกัน <laughs> คิดว่าน่าจะต้องได้ทำหนึ่งคลิปที่เป็นหมู่บ้านแฟรี่นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยการตกแต่งบ้านหลังนี้ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ไปดูภาพรวมของบ้านกันค่ะ คลิปนี้ไม่ได้พาไปดูภาพรวมแบบแพนกล้องดูมุมบ้านทีละมุมนะ เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเกินไป แต่โดยรวมแล้วก็จะได้ feel บรรยากาศสุดแสนจะนางฟ้าประมาณนี้แหละ เหมาะกับแฟรี่สายใจดี น่ารักนุ่มนิ่มเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความจริงนะอยากจะลอง turn ไปสร้างบ้านแม่มด dark ๆดูเหมือนกัน น่าจะตื่นเต้นใช้ได้เลย แต่ของส่วนใหญ่เขาน่ารักนุบนิบมากเลยอะไม่รู้มันจะเข้าถึงบรรยากาศลึกลับน่ากลัวได้สักแค่ไหน แล้วแบบโปรเจกต์ยาวๆของแพ็คเนี้ย เราคิดว่าจะลองสร้างเมืองทั้งเมืองของเจ้าหญิงลาพันเซลนะทุกคน สร้างหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหอคอย ปราสาทบ้านเมือง อะไรก็ช่างที่มีอยู่ใน map ของเรื่องเจ้าหญิงลาพันเซลอะแต่พอมาเห็นของในแพ็คเข้าจริงๆแล้วมันแบบเฮ้ย เราสามารถเอามาสร้างได้มากกว่านั้นว่ะ เราก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยเราคิดหน่อยว่าจะเอาไปทำอะไรดี แลกกับอ่า giveaway ที่จะแจกให้หนึ่งรางวัล เราจะเลือกของคนที่เราถูกใจที่สุดนะคะ ขอโจทย์แบบแจ่มๆเลยนะ เอาให้แบบเฮ้ย คุณเขียนแม่งสร้างไม่ได้แน่ๆ ต้องลองท้าทายระบบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะต้องอยู่ในขอบเขตที่แพ็ค Enchanted by Nature สร้างได้ด้วยนะ ไม่ใช่โอ้โห หลุดโลกไปไหนก็ไม่รู้ เพราะเราจะใช้แค่แพ็คนี้ในการทำคอนเทนต์นั้นที่ผู้ชนะตั้งโจทย์ให้เรา โอเคเปล่า ส่งคำตอบได้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วตอน สองทุ่มก็จะประกาศผู้โชคดีเลย คิดโจทย์ให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาตอบก็ได้ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Membership ด้วยละกัน เผื่อใครที่ชวดรางวัลในครั้งนี้ก็ลองเข้าไปลุ้นต่อใน <laughs> Membership ดูได้นะคะ อันนั้นแจกทุกเดือน โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สอนสร้างบ้านผ่านเกมด้วยองค์ความรู้ทางสถาปัตย์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ